รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูการทำเกษตรของพี่น้องที่บ้านทุ่งเหรียงตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ หยิบยื่นโครงการดีๆค่ะ โครงการครอบครัวสันติสุขพื้นที่สันติสุขให้กับชุมชนที่นี่นะคะ โดยการดึงงบประมาณมาให้พี่น้องที่นี่ทำการเกษตรค่ะ ถือว่าอาชีพการเกษตรนั้นนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้ และเมื่อมีการเกษตรมีอาชีพแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ อีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักสมาชิกของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านทุ่งเหรียงแห่งนี้กันค่ะ
การสร้างพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กเพื่อการสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการนำการเกษตรเข้ามามีบทบาทให้กับชุมชน เพราะว่าการทำเกษตรคืออาชีพที่อยู่คู่คนไทยมาแต่ช้านาน ซึ่งทำให้คนสามารถปฏิบัติได้จริงตามพื้นที่ที่เรามีอยู่ และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งเหรียง ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้นำเอาการเกษตรมาแก้ไขปัญหาให้กับชุมชน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้สามารถเลี้ยงตนเองได้ ไม่ขาดแคลนอาหาร หากเหลือก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตมาขายได้
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของทุ่งเหรียงนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะ ก็ได้อยู่กับพี่ยอกค่ะสวัสดีค่ะพี่ยอกค่ะก่อนอื่นเลยค่ะพี่ยอกค่ะศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของทุ่งเหรียงเนี่ยค่ะ เราเริ่มต้นมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะก็ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งเหรียงหมู่สองตำบลยุโปนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เดิมที่เราทำในเรื่องของการการทำการเกษตร ซึ่งเราจะมีสมาชิกที่ทำในลักษณะรายครัวเรือน พอมีงบประมาณสนับสนุนจากโครงการพื้นที่สันติสุขขนาดเล็ก จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่ากลุ่มเสื้อเขียวเนี่ยค่ะ ได้คัดสรรพื้นที่สีเทาๆ พื้นที่สันติสุข พื้นที่ที่มีปัญหามาบูรณาการหรือว่ามาปรับพื้นที่เหล่านั้นให้เกิด เป็นพื้นที่สันติสุขตามโครงการนะคะ
อืม
โดยในปีแรกเราก็เน้นในเรื่องของการทำเกษตรในระดับครัวเรือน
อืม
พอปีถัดมาเราเห็นว่าครัวเรือนเหล่านี้สามารถที่จะ มีกำไรมีรายได้ แล้วก็มารวมกลุ่มกัน แล้วก็โดยใช้พื้นที่ตรงนี้สามไร่นะคะ
อืม
มาเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อืมจากแบบว่าได้งบประมาณมาโครงการของ พื้นที่สันติสุขก็เลยรวมกลุ่มกันจากที่ว่าชาวบ้านทำกันเองในครัวเรือนพอเห็นว่าเออมันเริ่มที่จะมีผลผลิตแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้ให้กับครอบครัวก็มาเริ่มเป็นกลุ่มก็เกิดกลายเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของทุ่งเหรียงขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บนพื้นที่สามไร่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะเราแบบในเรื่องของผลผลิตที่เราแบบลงแปลงเกษตรเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ในส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะการปลูกผักหมุนเวียนนะคะ ก็จะมี การปลูกถั่ว การปลูก ข้าวโพด มะเขือ แล้วว่าโหระพากะเพรา ซึ่งเราจะมีการหมุนเวียน หมด แล้วก็สร้างใหม่ หมด แล้วก็เราปลูกใหม่เนี่ยค่ะ
ก็จะเห็นว่า พืชผักที่ทางกลุ่มเลือกใช้ก็คือจะเป็นพืชผักที่นิยมบริโภคเป็นประจำอยู่แล้วเพื่อที่หนึ่งสามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
ผลผลิตมันก็ขายได้ง่ายแล้วก็เป็นพืชที่ระยะสั้นด้วยพอหมดอันนี้เราก็ปลูกอย่างอื่นเป็นการทดแทนตอนนี้มีสมาชิกในกลุ่มนี้กี่คนคะพี่ยอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้มีประมาณ สามสิบห้า ครัวเรือนค่ะ ซึ่งจะเป็น
อืม
แม่เลี้ยงเดี่ยว กลุ่มผู้เปราะบางที่ตกเกณฑ์จปฐ
อืม
เป็น ครอบครัวผู้ผู้ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ครอบครัวผู้พิการ แล้วก็ สตรีม่าย แล้วก็กลุ่มเกษตรที่จะมารวมตัวตรงนี้ทำนะคะ
อ๋อ ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จะมาอยู่ในสมาชิก
ใช่ค่ะ
ที่นี่ แล้วแบบนี้ค่ะเวลาแบบผลผลิตที่พอเราทำร่วมกันในพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้สามไร่ใช่ไหมคะพอเรานำไปขายอะค่ะเราแบ่งกันยังไงเอ่ยตรงนี้
ในกรณีที่เราแบ่งไปขายเราจะ จัดสรรก่อนนะคะ เราจัดสรรที่ตรงนี้เป็นแปลง แปลงหนึ่งก็คือดูแลหนึ่ง หนึ่งครัวเรือน ซึ่งเขาก็จะนำผลผลิตไปจำหน่าย
อ๋อ
พอรายได้เกิดเขาจะได้รับประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเข้าศูนย์เพื่อที่จะ
อืม
ในเรื่องของการบำรุงรักษาพื้นที่การบำรุงรักษาอุปกรณ์หรือไม่ทำกิจกรรมส่วนรวมที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปนะคะ
อา แล้วพื้นที่ที่นี่เป็นของใครคะ
เป็นพื้นที่ของครอบครัวตัวเองค่ะแต่ก่อนก็ปลูกพวก
อืม
เงาะ เอ่อ ส้มโอ แล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องของ ศัตรูพืชเยอะ ก็คือเราก็เริ่มมองเห็นว่า
อืม
เอ้ย ตรงนี้มันใช้ประโยชน์ได้อีกกับชุมชน แล้วก็เลยตัดส่วนนั้นออก แล้วก็มาปรับปรุง คุณภาพดิน แล้วก็มาปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแหล่งอาหาร
อืม
แหล่งรายได้ของชุมชนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวพี่ซ่อนค่ะแล้วก็รวมไปถึงพี่ยอดนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูสมาชิกที่อยู่ในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงกับพื้นที่ทั้งหมดสามไร่ที่อย่างที่พี่ยอดบอกพี่ซ่อนก็คือว่าจะแบ่งครอบครัวใช่ไหมคะรับผิดชอบแปลงละ
ใช่ค่ะ หนึ่งครัวเรือนค่ะ
หนึ่งครัวเรือนก็แต่ละแปลงนี้ก็คือว่าจะปลูกแบบไม่ซ้ำกันเพื่อที่ว่าจะได้กระจายรายได้ให้กับสมาชิกใน
ใช่ค่ะ
ของศูนย์แห่งนี้ค่ะ พี่ยอคะแปลงนี้นี่ก็คือว่าในส่วนของคนที่รับผิดชอบนี้ จะเป็นครอบครัวที่
คือ แปลง เอ่อ แปลงนี้เป็นของซีติคอริยะ ซึ่งมีลูก ที่ได้ เขาเรียกว่าเป็นผู้พิการนะคะ
อ๋อ
ก็ตอนนี้น้องเขาก็เรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ สมาชิกในครัวเรือนก็มาทำในเรื่องของเกษตรตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ที่เราแบบร่วมด้วยช่วยกันนะคะโดยใช้พื้นที่ของพี่ยอเองแต่ว่าเราก็จากการที่ทางทุกภาคส่วนนะนะไม่ว่าจะเป็นสบตก็ดีแล้วก็กลุ่มเสื้อเขียวก็ดีมาแบบว่าให้คนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ของเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ บต กลุ่มเสื้อเขียว ค่ะ
ได้ทำอาชีพโดยอาชีพที่ง่ายๆที่ทุกคนทำได้แล้วมันเป็นอาชีพที่มันมีคู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนั่นก็คืออาชีพเกษตร
ใช่ค่ะ การเกษตร
มันก็ไม่ยากอันนี้แสดงว่าเป็นของกะ
กะค่ะ
รับผิดชอบนี่ทำถั่วเลยใช่ไหม
ทำถั่วค่ะ
ได้เท่าไหร่เนี่ยแอบถามหน่อย
ได้เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีบัญชีจดของเขาว่าแต่ละวันเก็บได้เท่าไหร่
อืม
รายได้เท่าไหร่ แล้วก็เขาก็จะ นำส่วนที่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มาทำ กิจกรรมในในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ซึ่ง
อืม
เดือนต่อเอ่ออาทิตย์ถัดไปเราจะทำในเรื่องของงานเมาลิก็จะมีการเลี้ยงในในพื้นที่เหล่านี้ด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างคะให้พี่ยอดลองถามกะแกหน่อยว่าการที่ว่าเราได้มารวมกลุ่มกันเนี่ยแหละแล้วก็ทำแบบอาชีพเกษตรมันก็แบบไม่ได้แบบเหนื่อยมากแต่ก็มันมีรายได้ทุกวันนะกับการที่เอาผักไปขายเนี่ยค่ะ
Acik tanya pasal tu ความรู้สึกของ Acik bek na wasa bek na. Wasa bek na ada bek nama?
อ่าก็คืออย่างน้อยก็มีรายได้ใช่ไหมคะมีรายได้ทุกวันนะจะได้เอาแบบว่าไปเลี้ยงครอบครัวต่อไป
ใช่ค่ะ
นี่ก็แค่เป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ว่าเอ่อใช้พื้นที่นะของพี่ยอดแล้วก็ใช้จากโครงการที่เริ่มต้นก็คือ
พื้นที่สันติสุข
พื้นที่สันติสุขโดยการที่มอบทุนมาเพื่อที่ว่าให้
ขนาด
เอ่อพี่น้องที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมาทำในเรื่องของการเกษตร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแปลงอื่นๆกันต่อค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแปลงครอบครัวของพี่จิใช่ไหมคะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยตรงนี้ค่ะอ่ะตรงนี้เราก็แบบลงเป็นแปลงโหระพา
ค่ะ โหระพาโหระพากะเพราค่ะ
กับกะเพรา ถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงโหระพากับกะเพราเนี่ยค่ะ การดูแลยากไหม มันเหมือนกับมันมีโรคอะไรมาก่อกวนไหมคะ
ก็ไม่ ก็ ม มันก็จะมีบ้างอะ ทางจำพวกโห โหระพาก็จะ ไอ้นั้นก็จะยากหน่อย ส ส กะเพราก็คือไม่ค่อยมีโรคนะคะ
อ๋อโหระพาจะจะดูแลยากกว่ากะเพรา
ก็คือจะเป็นห้า ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้ว อันไหนที่แบบว่าขายแล้วมันได้ได้ราคาดีกว่ายิ่งณตอนนี้เนี่ยค่ะราคาผัก
ณตอนนี้ก็ราคาเหมือนกันค่ะ โหระพากะเพราก็คือราคาเหมือนกัน
กิโลเท่าไหร่
กิโลประ ตอนนี้ก็คือจะขึ้น ห้าสิบ บาท สี่สิบห้าบาท
โอ้สูงกว่า
ห้าสิบ ค่ะ ค่ะ
ถั่วฝักยาวอีกเมื่อกี้ไปแปลงถั่วฝักยาวมา
ค่ะค่ะ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็จะ สามห้า
อืม
ค่ะ
ห้าสิบนี่ถือว่าสูงไหมสูงแล้วใช่ไหมคะแล้วตรงเนี้ยค่ะพอแบบมันเจอปัญหาในเรื่องของที่มันเกิดโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดูแลรักษายังไงคะ
สูงสูงค่ะสูงค่ะ ก็คืออันดับแรกก็คือต้องถอนราก รากดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไร จาก บางทีมันจะเป็นหนอน อ่าค่ะ
อ๋อ
หนอนมันจะ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดโรคอะใบใบมันจะเป็นยังไงอะคะใบมันจะเหี่ยวเหรอหรือว่ามันยังไง
กะเพรา กะเพราไม่เท่าไร ถ้า ถ้าโหระพาใบมันจะ
โหระพา
ใบมัน มันจะแดง จะเป็นใบเหลือง
อ๋อ
ใบเหลืองค่ะใบเหลือง
ใบเหลืองอันนั้นก็คือว่ามันมีปัญหาเลยแล้วมันลามไหมพี่จิมันลามไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะลามค่ะ
มันลามเราก็เลยต้องถอนทั้งต้นเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ลาม ไม่ถึงกับต้องถอน ถ้าเกิดมัน อ่า ใบมันจะเหลือง ก็คือจะ บางทีก็จะพ่น พ่น อ่า
อ๋อก็ดูแลแบบในเรื่องของใบก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่รอดจริงๆก็คือ
ไม่รอดก็ต้องต้องถอน
ถอนต้องถอนดูใต้ดินว่ามันเกิดจากอะไร
อ๋อ ก็คือว่าต้องยอมทิ้งไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ถอนเนี่ยมันจะลามไหมมัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ๋อมันจะลาม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะดูมันเหมือนกับว่าจะง่ายนะเพราะว่าเราแบบ
จะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
แต่ก็ไม่ง่ายมันก็ต้องแบบใส่ใจทุกอย่างเลยกับการเกษตรเนี่ยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราตัดนี่เวลาตัดเราต้องตัดยังไงอะพี่
<chuckles> ค่ะ ตัดตัดก็คือต้องตัดบนนี้นะคะ
อืมเพื่อที่ว่ามันจะได้แตกมาต่อใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนกับเราปลูกแล้วก็ระยะเวลามันกี่เดือนคะที่แบบว่าสามารถที่เนี่ยเราตัดแล้วไปขายได้แล้วอะค่ะ
ใช่ มันจะได้แตก ต่อค่ะ หลังจากตัดใช่ไหม?
ไม่เหมือนกับเนี่ยให้มันโตที่พร้อมตัดได้อะ
อ๋อ อ่า ประมาณ สอง เดือนค่ะ สองเดือนนี่เก็บได้
อ๋อสองเดือนเองนั่นแหละเขาเรียกว่าการปลูกพืชระยะสั้นที่มันสามารถที่เราจะได้แบบได้ได้ตังค์เร็วหน่อยนะคะ
ค่ะ ระยะสั้นค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือสองเดือนก็คือมันก็จะตัดได้เลยแล้วอย่างเงี้ยได้ต้นหนึ่งอายุของต้นกะเพรา
ใช่ค่ะ
นานไหมอยู่นานไหมที่แบบว่าเราสามารถตัดได้เรื่อยๆขายได้เรื่อย
กะเพรา นาน นาน เจ็ดแปด เดือนได้ ถ้าน้ำไม่ขังก็คือ
โอ้โฮ ถ้าน้ำไม่ท่วมเพราะฉะนั้น
ค่ะ ถ้าฝนตกน้ำ น้ำขังมันก็
อา
ไม่รอด <chuckles>
อ๋อเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศด้วยเหมือนกับว่าถ้ามันได้น้ำเยอะเกินมันก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ ไม่รอดค่ะ
อืมแต่
แต่กะเพรามันจะทน ทนน้ำกว่ากับโหระพา
โหระพากะเพราจะแบบทนกว่าโอเคค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะออกยาก
โอ้กิโลห้าสิบบาทเลยแพงเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แพงค่ะตอนนี้แพง
ที่นี่คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วค่ะก็ยังแบบว่าพืชผักที่ปลูกอยู่ในแปลงสาม สามไร่ของที่เนี่ยการันตีเลยว่าไม่ใช้สารเคมี
ปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ
ปลอดสารพิษทุกแปลงทุกผักที่อยู่บริเวณของที่นี่
ค่ะ ทุก ค่ะ ใช่ค่ะ
การันตีจากนี่เลยเกษตรกรทุกท่าน
ก็คือแบบว่าถ้าจะเด็ดกินเลยก็คือ
ได้เลย
ห่วงไม่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
อ่านั่นไงการันตีว่าของเขาแบบ
ปลอดภัย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆในเรื่องของไม่มีสารเคมีเจือปน
ค่ะ
อีกหนึ่งฐานเรียนรู้ที่อยู่ภายในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งเหรียงก็คือ ฐานเรียนรู้ในเรื่องของก๊าซชีวภาพจากเศษอาหาร ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่ได้มาศึกษาดูงาน ในกระบวนการของขั้นตอน กรรมวิธีในการผลิตก๊าซชีวภาพ ซึ่งถือว่าแก๊สที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ได้จากการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในสภาวะไร้ออกซิเจน ภายใต้อุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม ซึ่งจะได้มีก๊าซชีวภาพที่ประกอบด้วยก๊าซหลายชนิด ขึ้นอยู่กับสภาวะของกระบวนการหมักย่อย และลักษณะคุณสมบัติของอินทรีย์วัตถุ ซึ่งจะมีผลทำให้อัตราส่วนประกอบของก๊าซชีวภาพมีความแตกต่างกันค่ะ โดยก๊าซที่ได้เหล่านี้สามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิง เพื่อใช้ประโยชน์ในการหุงต้ม และให้แสงสว่าง หรือว่านำมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ และนำมาใช้ทดแทนพลังงานเชื้อเพลิงจากแหล่งอื่นๆได้เช่นกัน
อีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านทุ่งเหรียงที่น่าสนใจมากๆเลยคุณผู้ชมพี่ซ่อนอยากจะแนะนำในส่วนตรงนี้เลยก็คือในเรื่องของแก๊สชีวภาพจากเศษอาหารใช่ไหมคะ
ใช่
แบจูอิงคะนี่คือแบบเราไปเรียนรู้มาจากไหน เริ่มต้นเลยอะค่ะ
ตอนนั้นไปที่ จังหวัดอะไรแถวข้างบน เลยเลยไปสงขลาหน่อย
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วกลับมาก็ ลองทำดู
อ่ามันทำยังไงคะแบร์ไหนลองบอกพี่ซ่อนสิอันดับแรกเริ่มต้นคือ
อาดับแรกนะเราทำ เสร็จแล้ว สามบ่อนี่เสร็จแล้วใช่ไหม
สร้างบ่อก่อน
สร้างบ่อบ่อหมักก่อน
อ่าสร้างบ่อหมัก
แล้วบ่อบ่อเติมแล้วนะบ่อ
อันนี้คือบ่อแรกอย่างนั้นเหรอคะ
อันอันนี้บ่อบ่อหมักเขาเรียกว่าบ่อหมักตรงนี้
บ่อหมัก
อ่าหมัก
ก็คือเอา
เศษอาหารนั่นแหละ
เศษอาหารต้องเป็นเศษอาหารแบบไหน
เศษอาหารที่เหลือใช้จากครัว
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ผัก
ผัก
เนื้อสัตว์ได้ไหม
ได้
อ๋อก็คือว่าเศษอาหารที่เราแบบกินเหลือ
เรือเรือเรือเกินนี่
ก็มาเทลงไปในนี้เลย
อ่าอ่า อ่า
อ่ะแล้วพอเราเอาทุกอย่างมาเทลงไปปุ๊บเทเศษอาหารอย่างเดียวมันต้องมีน้ำอะไรไหมน้ำหมักน้ำอะไรคะ
มี ตอนแรกนะก็จะจะต้องใส่กี่หัวก่อน แรกใส่ของนั้นแหละใส่ขี้วัว
ใส่ขี้วัว
ขี้วัว
อ๋อใส่ขี้วัวด้วยอ่าแล้วก็
ยิงมากก็ยิงดี
ขี้วัวมากยิ่งดี
ยิงดี
โอเค
ต้องแรกแรกใส่
ค่ะ
แรกแรกใส่นี่ต้องต้องใส่ขี้วัว หนึ่งต่อสอง
อะไรหนึ่ง
หนึ่งก็ขี้วัว
อ๋อขี้วัวเยอะ
ขี้วัวหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
น้ำสองส่วน
อ๋อค่ะ
ไว้สักอาทิตย์หนึ่ง
ไว้อาทิตย์หนึ่งก่อน
ไว้สักอาทิตย์หนึ่งเราเปิดดูทุกวันทุกวันเราเปิดดูเปิดดูที่เกาะนี่นะ
อ๋อต้องเปิดดู
เปิดดู
ก็คือเปิดดูตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ดูตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ตรงนี้ดูไม่ได้
อ๋อตรงนี้ดูไม่ได้
จะต้องดูตรงนี้
ดูที่ก๊อก
นะตัวเกาะเกาะ
มันจะเป็นยังไงคะถ้าเกิดใช้ได้
มันมีเสียง
เสียงแบบไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ฟังเพราะฉะนั้นต้องเงียบตัวเดียว
อ่าเดี๋ยวดูได้ดูได้ดู
อ๋อ
ตอนแรกนั้น เราตอนแรกเปิดนะ มันถ่ายออกอากาศออก คาร์บอนไดออกไซด์ก่อน
อ่าฮะ
แรกแรกเปิดนะเปิดเปิดเกาะนี่
ค่ะ
มันออกคาร์บอนก่อน
อ่ามาเอาคาร์บอนก่อนคือใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
อ่าแล้วเสร็จคราวนี้
วันที่สองเรามาเปิดอีกคาร์บอน
คาร์บอนออกอีก
เปิดเรื่อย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 ไปมา จนจนจนกว่าจะได้ก๊าซ
อ่าแล้วนั่นแหละก๊าซก็คือเสียงแบบที่บอกใช่ไหมแสดงว่าเราก็ต้องเปิดจนกว่าให้ก๊าซไอ้คาร์บอนออกให้หมดให้เหลือแต่ก๊าซก็ใช้ได้แล้ว
ใช่ ให้หมดก่อน อ พอดีหลังจากนั้นก็เกิด ไอ้ก๊าซมีเทนอยู่
อ๋อ ค่ะแล้วพอเราได้ก๊าซเสร็จแล้วกระบวนการต่อไปเราจะเอาไปใช้ละทำยังไง
อ่าเราไปใช้ใช่ไหม พอดีเรา รู้ว่าแก๊สของเรานี่มีมากแค่ไหนใช่ไหม
อ่า
นี่ก็ เราทำลูกลอย
อ่าค่ะ
เราเปิด ลูกลอยดู
อ่าเปิดปุ๊บ
เพราะว่าถ้าว่ามีแก๊สมากก็ลอยขึ้น
อ๋อ
ลอยขึ้นแล้วขอลอยขึ้น
อันนี้คือแก๊สเยอะไหมคะ
แก๊สแก๊สเข้าอยู่ในลูกลอยนี่
เยอะไหมแบบนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
ใช่ได้แล้วนี่เข้าขึ้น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 
อ๋อ อ๋อ มันเคยขึ้นสุดเลยไหม
สุดแค่นี้
อันนั้นคืออย่างเยอะเลย
เดี๋ยวเลย
แล้วจะทำยังไงให้มันเยอะก็คือเราต้องใส่
อ๋อใส่ของเยอะ
ใส่ของเยอะมันก็จะเยอะ
ใส่ทุกวันทุกวัน
อ๋อใส่ทุกวันก็มาใส่ที่เดิมได้เลย
มันใช่ที่เดิม
อ๋อใส่ที่เดิมได้เลย
อืม
โอเคค่ะแล้วเนี่ยพอโอ้แก๊สเยอะแล้วคุณผู้ชมมันลอยขึ้นมาแล้วแล้วคราวนี้พอเราจะใช้ใช้ยังไงอะแบร์
ปล่อยนะครับในในในครัวใช่ไหม
เปิด อ๋อเปิดวาล์วเขาเรียกอะไรอะเปิดเหมือนเปิดสวิตช์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เปิดว่าในในในครัว ถ้าตรงนี้ว่าเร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 าจะดูไฟใช่ไหม
ค่ะ
เปิดก๊อกนี้ก็ได้เนี่ย
อ้าว อ่ะ
เราทดลองดู
อ่ะทดลอง มันจะไม่ระเบิดใส่พี่ต้นนะ
เห็นไหมเห็นเสียงไหม
อ๋อ ได้ยินเสียง
ได้เสียงไฟ
แต่อาจจะไม่เห็นเพราะว่า
เอาเพราะ
อากาศด้วยอะไรด้วย
อ่า
น่ากลัวไหมแบบนี้
ไม่กลัว
แอบถามหน่อยถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าแบบมีเด็กๆมันมันเล่นแบบแผลงๆเกิดจุดปุ๊บปั้งระเบิดไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือระเบิด
ไม่ไม่เขาไม่ระเบิด
อ๋อ
นี่จะจะไว้นานไม่ได้ร้อนนี่พลาสติก
ค่ะ โอเคไม่จะได้เตือนเด็กๆไงถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเด็กๆมาเล่นแล้วแบบจุดปุ้งปั้งอะไรอย่างงี้อันตราย
อ่า อ่า อ๋อมาอาจารย์
อ๋อไม่ระเบิดใช่ไหมอ่ะแอบถามเลยแล้วกันเนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ยค่ะเราลดค่าแก๊สเยอะไหมใช้ใช้เยอะไหม
ก็ อืม หนึ่งต่อสามได้
หนึ่งต่อสามหมายถึงว่าก็ลดไปเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันถ้าเราขยันใส่ใส่นี่
อ๋อแล้วทำมากี่ปีแล้วคะแบบนี้
จะไม่ผิดก็ปีห้าเจ็ด
โอ้แสดงว่าแบร์ไม่ต้องซื้อแก๊สแล้ว
ซื้อเหมือนกันแต่ว่า <laughs> การ
อ๋อซื้อเหมือนกันแต่ซื้อน้อย
ซื้อน้อย
อ่าเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนใจที่อยู่ในบริเวณของบ้านทุ่งเหรียงอยู่ในพื้นที่ตำบลยุโปอยากจะมาเรียนรู้วิธีการทำแก๊สชีวภาพที่ทำมาจากเศษอาหารเนี่ยพี่ซ่อนแนะนำเลยนะคะมาหาความรู้ได้เลยค่ะที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านทุ่งเหรียงแห่งนี้ค่ะ
ข้อควรระวังในการดูแลและบำรุงรักษาระบบของก๊าซชีวภาพ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดก๊าซชีวภาพก็คือ หนึ่ง อุณหภูมิถังหมักก๊าซชีวภาพ ควรวางไว้กลางแจ้ง มีแสงแดดส่องถึง มีอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส หากอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส อัตราการผลิตก๊าซชีวภาพจะลดต่ำลง สอง มีความเป็นกรดด่างที่เป็นกลาง หรือว่าอยู่ในช่วงของค่า พี เอช ประมาณ หกถึงเจ็ด สาม ปริมาณของเสียหรือวัตถุดิบเหมาะสมในแต่ละวัน ถ้าหากว่ามากเกินไป ก็จะเกิดความเป็นกรด ทำให้ระบบล้มเหลว แต่หากว่าวัตถุดิบน้อยเกินไป ก็จะทำไม่ให้เกิดก๊าซค่ะ สี่ การรั่วของถังหมักจะทำให้อากาศเข้าไปภายในกระบวนการหมัก หรือว่ารั่วที่ถังเก็บแก๊สนะคะ จะทำให้ไม่สามารถเก็บก๊าซชีวภาพได้ จึงต้องจัดเตรียมระบบถังใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะที่วันนี้ค่ะพี่ซ่อนนะคะได้พาคุณผู้ชมค่ะมาดูการทำเกษตรนะคะของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของทุ่งเหรียงตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาของเราค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่กลุ่มผู้เปราะบางหรือแม้แต่ครอบครัวที่มีสมาชิกผู้พิการก็สามารถที่ดึงมาทำเกษตรในศูนย์แห่งนี้ค่ะพี่น้องคะพี่น้องคิดว่าตรงนี้ค่ะกับการที่ว่าถือว่าเราเป็นตัวแทนแล้วกันของหน่วยงานภาครัฐที่เป็นสะพานเชื่อมกับพี่น้องในชุมชนที่สามารถแบบดึงกลุ่มมาแล้วก็มาทำการเกษตรเพราะถือว่าเกษตรเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ทุกคนสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คิดว่ามันมันดีมันมีผลดีกับชุมชนของเรากับสมาชิกในครอบครัวในพื้นที่ของเรายังไงบ้างคะ
ก็คือการที่อ่าเรามารวมตัวกันตรงนี้ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งก็คือเราก็คือได้ให้อ่าประชาชนในพื้นที่เอ่อได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะจากอาชีพหลักก็คือการกรีดยางของชาวบ้านค่ะแล้วก็พอเวลาเวลาว่างก็คือทางทางชาวบ้านเนี่ยก็คือจะมารวมตัวก็คือ
อืม
ปลูกผักทุกชนิดอะค่ะที่ในพื้นที่เราสามารถที่จะปลูกได้เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนของของชาวบ้านเองด้วยค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับการที่แบบเราดึงสมาชิกเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าครอบครัวของแต่ละครอบครัวที่ได้มาทำเนี่ยเขามี feedback ยังไงบ้างมีแบบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมแล้วก็รวมไปถึงแบบมีความสุขขึ้นไหมคะกับการที่แบบเนี่ยมาทำด้วยกันแล้วอย่างน้อยเนี่ยมันขายได้ทุกวัน
ค่ะจากชาวบ้านนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาอะมีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวเขาได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพที่เขาทำอยู่อะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะถือว่าเป็นผลผลิตที่อยู่ภายในบริเวณศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านทุ่งเหรียงแล้วก็รวมไปถึงเกษตรครัวเรือนของ
ใช่ค่ะ อ่าสมาชิกใช่ค่ะ
สมาชิกที่อยู่ที่บ้านด้วย ก็เอามาจำหน่ายถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสนใจที่อยู่ใกล้ๆในพื้นที่ของตำบลยุโปหรือว่าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาของเราก็ดีเนี่ยค่ะอยากจะแบบอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของทุ่งเหรียงเนี่ย
ค่ะ
เราไปวางขายที่ไหนบ้าง
อ่าก็คือเราจะวางขายก็คือตอนนี้ก็คือเราจะวางไปวางขายที่อ่าตลาดนัดค่ะก็คือ
ตลาดนัดที่ไหนคะ
ตลาดนัดยุโปวันอังคารกับวันเสาร์ค่ะแล้ว
อา อยู่ตรงไหนตลาดนัดยุโปอยู่บริเวณ
อ่าอยู่ใกล้อ่าชคตยุโปค่ะ
อาค่ะ
ถนนพาดรถไฟอะค่ะ
อาก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะผลผลิตทางการเกษตรของศูนย์แห่งเนี้ยเราการันตีว่า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความปลอด
ปลอดสารพิษค่ะ
ปลอดสารพิษเอาละค่ะเชิญชวนหน่อยแล้วกันว่าให้ทุกท่านแบบเนี้ยมาอุดหนุนแล้วก็สามารถที่มาเรียนรู้เรื่องราวการเกษตรภายในศูนย์แห่งนี้ได้ค่ะ
ใช่ ค่ะก็คือถ้าท่านไหนสนใจนะคะที่จะอุดหนุน ผลผลิตทางการเกษตรของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าฟาร์มสุขทุ่งเหรียงนะคะก็สามารถที่จะมาอุดหนุนได้ที่ศูนย์แล้วก็เราก็จะมีการออก ตั้งที่ตลาดนัดแล้วก็เราก็จะมีบางส่วนเราก็จะส่งไปที่ ตลาดใหม่อะค่ะก็คือให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในชุมชนค่ะนำไปขายใน ในเมืองด้วยอะค่ะ
อาชีพเกษตรนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะที่อยู่คู่คนไทยมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักของประเทศไทยของเราก็ว่าได้ค่ะที่สำคัญค่ะอาชีพการเกษตรนั้นนะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆแค่เรามีความใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทกับอาชีพการเกษตรเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะอย่างเช่นที่นี่ค่ะฟาร์มสุขทุ่งเหรียงก็คือความสุขที่ทุกคนได้ทำการเกษตรของที่นี่ค่ะครั้งต่อไปนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรายการเกษตรค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบเรื่องราวเกษตรในพื้นที่ไหนต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าค่ะและก็อย่างที่พี่ส้นบอกแล้วค่ะว่าเกษตรนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องค่ะกับเกษตรกรกับพี่ซ่อนในรายการเกษตรทำกินค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ